เรื่องราวปริศนาเงื่อนงำที่ซับซ้อนการไขคดีฆาตกรรมขุดคุ้ยด้านมืดในจิตใจของเหล่าฆาตกร Monday Mystery Club Murder They Are สืบเสาะหาฆาตกร EP 17 คดีฆาตกรรมในห้องปิดตายปริศนาศพนายหญิงกลางห้องนอน สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ โค้ชเนมันฟอยพิธีกรผู้บรรยายหลักของ Monday Mystery Club แห่งนี้ นี่วันนี้เป็นวันที่แอบปลื้มใจนิดนึงเพราะว่าวันนี้ต้องโชว์ของใหม่หน่อย หลังจากที่มีหลายๆคนสนับสนุนมาต้องขอขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ได้ช่วยสนับสนุนในการซื้อไมค์ตัวนี้เข้ามานะครับก็ครั้งนี้ก็จะเป็น EP แรกนะครับที่ของ Murder They Are เนาะที่ว่าจะมีไมค์ก็หวังว่านี่เป็นครั้งแรกในการใช้ไมค์ก็จะทำให้ทุกคนรู้สึกว่าเสียงมันดีขึ้นนะครับ พยายามอยู่เพราะว่าตอนที่ลองใช้นี่ก็จะงงๆนิดนึงว่าสรุปเสียบยังไงทำไมมันต่อเข้ากับโทรศัพท์ที่เป็นตัวกล้องในการถ่ายตอนนี้ไม่ได้แต่ว่าเดี๋ยวจะลองพยายามไปเรื่อยๆแต่สำหรับครั้งนี้ก็คือกลัวไม่ทันจริงๆก็เลยใช้แบบนี้ไปก่อนนี่คือต่อกับโน้ตบุ๊กแล้วก็ ถ่ายจากโทรศัพท์ก็เอาเป็นว่าถ้ามันมีข้อผิดพลาดอะไรครั้งนี้ก็ต้องขออภัยนะครับแต่ว่าจะพยายามให้ออกมาดีที่สุดนะครับในทั้งกระบวนการในการอัดและกระบวนการในการตัดต่อนะครับ ก็ต้องขอโทษอีกเรื่องนึงก็คืออาทิตย์ที่แล้วที่ไม่ได้ทำเพราะว่าก็คือมีติดปัญหานิดหน่อยทั้งตัวเพื่อนที่ทำด้วยเนี่ยก็มีการไปเที่ยวก็กลับมาไม่ทันส่วนตัวผมเองก็ป่วยเหมือนกันก็เลยไม่สามารถที่แบบจะมีเสียงอัดได้ ในวันนี้นะครับคดีฆาตกรรมในห้องปิดตายเนาะจากหัวที่เกริ่นออกมาคดีฆาตกรรมในห้องปิดตายหรือว่าเป็นคดีที่เกิดขึ้นในสถานที่ที่ปิดคือจะเรียกว่ายังไงเดียไม่มีทางคือถ้าดูเผินๆเนี่ยมันดูไม่มีทางที่จะสามารถเข้าไปในห้องได้แล้วมีคนตายอยู่ข้างในก็ คนตายไม่สามารถออกมาได้คือแบบไม่ได้เปิดประตูออกมาง่ายๆแล้วก็คนข้างนอกเข้าไปข้างในไม่ได้เนี่ยก็คือถูกเรียกนะว่าเป็น Locked Room Mystery หรือคดีฆาตกรรมปริศนาในห้องปิดตายโดยที่แบบไม่มีใครสามารถตรวจพบร่องรอยการบุกรุก นับว่าเป็นรูปแบบที่ถูกเอามานำเสนอเอามาใช้ในนวนิยายสืบสวนสอบสวนการ์ตูนที่เราน่าจะเห็นได้ชัดบ่อยๆก็อย่าง การ์ตูนเด็กแว่นการ์ตูนญี่ปุ่นเด็กแว่นที่ไม่ว่าจะไปที่ไหนก็นำความตายไปสู่ที่นั่นที่ชื่อว่าโคนันเนาะหรือว่าอย่างหลายๆอย่างอย่างเช่นแบบพวกคินเดอิจิหรืออีกการ์ตูนหลายๆเรื่องก็เคยมีหรือเอาจริงๆหนังภาพยนตร์อะไรพวกนี้ อย่างเชอร์ล็อกโฮมหรืออะไรบางเรื่องเนี่ยก็จะมีฆาตกรรมในห้องปิดตายอยู่บ่อยๆที่เราจะได้แบบรับชมซึ่งผู้ชมเนี่ยก็มักจะสนุกสนานกับความตื่นเต้นจากวิธีการค้นหาเขาเรียกอะไรวิธีการค้นหา ไขปริศนาว่าทำยังไงเราถึงสามารถคนร้ายถึงสามารถเข้าไปฆาตกรรมคนที่อยู่ข้างในได้แล้วก็ทำให้ห้องนี้กลายเป็นห้องปิดตายก็ตำรวจเนี่ยมักจะปวดหัวกันเลยแต่ว่าคนดูของเราเนี่ยสนุกกันมากว่าเอ้ยทำยังไงมันถึงจะออกมาซึ่งถามว่าโดยปกติเวลาที่เราเจอไอ้เรื่องพวกนี้เนี่ยก็มักจะเป็นในเรื่องแต่งทั้งนั้นเลยแล้วก็มีวิธีการมากมายแต่ถามว่าคดีฆาตกรรมในห้องปิดตายหรือ Mystery Lock Room Mystery เนี่ยมันมีจริงหรือเปล่าสรุปคือมันมีจริงๆครับซึ่งวันนี้ Murder They Are ของเราเนี่ยก็จะขอเชิญทุกคนไป พบกับการเล่าคดีฆาตกรรมสุดปริศนาในห้องปิดตายครั้งนี้นะฮะ ก่อนที่จะไปเริ่มฟังนะครับก็อย่าลืมเลื่อนลงมานะครับในหน้า YouTube เลื่อนลงมานิดนึงนะฮะแล้วก็กดไลค์กดถูกใจให้หน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราในวันนี้ถ้าสมมุติว่าใครที่ชอบนะฮะก็อย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราวที่ได้เป็นเกี่ยวกับเรื่องของคดีฆาตกรรมในคลิปนี้ได้นะครับหรือถ้าใครอยากจะฟังคดีไหนเป็นพิเศษเนี่ยก็คอมเมนต์บอกได้เลยนะครับเดี๋ยวพวกเราจะไปทำให้อย่างแน่นอน ต้องบอกว่าเรื่องราวในวันนี้เนี่ยไม่ได้เยอะนะฮะมีจดมาแค่ประมาณ1หน้าเต็มๆเท่านั้นเองแต่ว่าต้องบอกว่ามีรายละเอียดเยอะมากพอสมควรพอเอามาทำแล้วเนี่ยก็น่าสนใจนะฮะว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างวันนี้ก็อยากให้ทุกคนลองสวมบทบาทเป็นโคนันเป็นนักสืบเป็นคินเดอิจิหรือจะเป็นเชอร์ล็อกโฮมส์สักทีหนึ่งว่า ปริศนาที่เกิดขึ้นเนี่ยในเรื่องที่จะเล่าเนี่ยมันมีวิธีการแก้ไขยังไงหรือว่าใครแต่ละคนเนี่ยมองเห็นจุดที่ เป็นจุดน่าสงสัยแล้วเดาถูกกันบ้างว่าคนร้ายเป็นใครคิดว่าจะเป็นคนคนไหนก็ลองมาดูนะฮะในเรื่องราวครั้งนี้ ส่วนหัวเนี่ยถูกปกคลุมไปด้วยผ้าปูเตียงชุ่มเลือด รอยเลือดสาดกระเซ็นไปทั่วพื้นและผนังห้องแต่ทว่าห้องที่เกิดเหตุการณ์คดีปริศนานี้กลับเกิดขึ้นในห้องปิดตายที่ราวกับว่าไม่เคยมีใครคนอื่นเข้าออกนอกจากผู้เสียชีวิต เรื่องราวในครั้งนี้นะครับเป็นโศกนาฏกรรมที่เศร้าสลดที่เกิดขึ้นกับครอบครัวมหาเศรษฐีในประเทศอิตาลีนะฮะที่อยู่ที่ย่านโอเจตานะฮะย่านโอเจตาเนี่ยจริงๆมันคือย่านที่รวมตัวกันของคนรวยนะฮะของเหล่ามหาเศรษฐีทั้งหลายแหละเรียกว่าเป็นย่านหรูทางตอนเหนือของกรุงโรมเลยก็ว่าได้โดยครอบครัวนี้เนี่ยมีสมาชิกทั้งหมด4คนนะฮะก็4คนเนี่ยประกอบไปด้วยพ่อสามีเนาะแล้วก็มีแม่ที่เป็นภรรยาแล้วก็มีลูกๆอีก2คน โดยที่จริงๆบ้านนี้ก็จะมีคนรับใช้มีคนงานอีกมากมายนะฮะแต่ว่าตัวละครหลักๆของเราเนี่ยเอา4คนนี้ก่อนคนในครอบครัวเนี่ยคนแรกนะฮะคือ Pietro Mattei นะฮะเป็นสามีเนาะผู้เป็นสามีอายุ51ปีแล้ว แล้วก็คนที่2ภรรยาคือ Alberica Filo della Torre นะฮะชื่อยากนิดหนึ่งเป็นเอาง่ายๆเดี๋ยวผมจะเรียกเป็นอัลเบริกาแล้วกันอัลเบริกาเนี่ยเป็นภรรยาอายุ42ปีแล้วก็มีลูกๆกัน2คนนะฮะคนโตเนี่ยชื่อว่ามันเฟดี้นะฮะแล้วก็ส่วนคนเล็กนะฮะคนที่4ก็คือ โดมิทิล่านะฮะ คืออาจจะเป็นชื่อที่ยากนิดนึงแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้จำชื่อกันบ่อยเอาเป็นว่าจำง่ายๆก็คือจะมีเปียโตนะฮะที่เป็นคนพ่อที่เป็นสามีมีอัลเบริก้าเป็นคนแม่นะฮะเป็นภรรยาแล้วก็มีลูกๆอีก2คนเป็นลูกสาวคนเล็กลูกคนเล็กกับลูกคนโต ทีนี้แต่ว่าก็อย่างว่าครับครอบครัวมหาเศรษฐีอย่างที่บอกว่ามีไม่ได้อยู่แค่สมาชิกในครอบครัวแน่นอนสำหรับบ้านที่ใหญ่โตหรูหราในย่านนี้เนี่ยก็ต้องมีแม่บ้านมีคนรับใช้มีคนสวนพ่อครัวพี่เลี้ยงเด็กแล้วก็ยังมีคุณครูที่เข้ามาสอนลูกๆทั้งสองคนที่แบบว่าเข้าออกบ้านอยู่บ่อยๆแล้วก็ยังมีสตาฟที่ดูแลความเรียบร้อยอยู่อีกหลายต่อหลายคนเรียกได้ว่าเป็นครอบครัวมหาเศรษฐีในอุดมคติของหลายๆคนเลยก็ว่าได้ ตอนนี้นะฮะก็จะเห็นภาพรวมคร่าวๆของครอบครัวมหาเศรษฐีบ้านนี้แล้วเรามาฟังกันต่อว่า วันนั้นจริงๆเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกับใครแล้วมันเกิดอะไรยังไงขึ้นบ้าง เช้าวันที่10กรกฎาคมปี1991ตอนนี้เราพูดถึงไทม์ไลน์แรกนะที่จะเป็นปี1991ซึ่งมันเป็นวันที่น่าสลดซึ่งจริงๆแล้วมันควรจะเป็นวันที่มีแต่ความชื่นมื่นมีแต่ความสดใสเพราะมันเป็นวันฉลองครบรอบ10ปี ที่เปียโต คนที่เป็นสามีแล้วก็ตัว Alberica ที่เป็นภรรยาได้แต่งงานกัน เป็นวันฉลองครบรอบ10ปีโดยที่ ก็อย่างที่ว่าครับพอมันเป็นงานฉลองเนี่ยในบรรดาครอบครัวคนรวยก็จะมีการจัดปาร์ตี้เล็กๆนะฮะเฉพาะในครอบครัวบ้างอะไรอย่างงี้ก็มีเป็นปกติซึ่ง ไม่ได้หวือหวาอะไรมาก แล้วก็ต้องบอกว่าไม่ได้หวือหวาในที่นี้ก็คือฉบับครอบครัวมหาเศรษฐีนะฮะไม่ได้หวือหวาแต่ว่าก็มีคนงานมีพ่อครัวแม่บ้าน เขาเรียกอะไรมาทำงานกันแบบจ้าละหวั่นเลยเรียกว่าได้เพื่อทำให้งานออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบที่สุด ตัดมาทางด้านของ Alberica ผู้เป็นแม่และเป็นภรรยา ต้องรับหน้าที่ตรวจสอบความเรียบร้อยความถูกต้องทุกอย่างอีกครั้งนะฮะในช่วงเช้าเนี่ยเธอได้ลงมากินข้าวกับลูกๆแล้วก็พอหลังจากกินเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็มีการไปตรวจงานนิดๆหน่อยๆเสร็จแล้วก็ได้ขึ้นกลับไปพักผ่อน อาจจะเป็นเพราะว่าเหนื่อยล้าจากการตรวจงานทุกอย่างมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยเพื่อให้พอเวลาสามีกลับมาจะได้รู้สึกว่าโอ้โหทุกอย่างมัน perfect เรียบร้อยจริงๆก็ทำให้เธอเนี่ยอาจจะเหนื่อยแล้วก็ ขึ้นไปเตรียมเขาเรียกอะไรขึ้นไปเตรียมพร้อมไปนอนพักผ่อนให้เต็มที่ หลังจากที่ Alberica เข้าไปในห้องพักได้ไม่นานเนี่ยลูกสาวคนเล็กอย่าง มิทิลดาเนี่ยก็ได้ขึ้นไปที่ห้องคือขึ้นไปที่หน้าห้องห้องนอนของคุณแม่เนาะแล้วก็ไปเคาะประตูเรียกแม่แต่ว่าไม่มีเสียงตอบกลับใดๆจากห้องเลย ที่อาจจะเป็นไปได้ว่าตัวคุณแม่เนี่ยอาจจะหลับลึกเพราะว่าเหนื่อยมากเกินไปก็เลยแบบขอเวลาพักผ่อนหน่อยก็เลยไม่ได้ยินเสียงแต่สำหรับเด็กเล็กวัย7ขวบแล้วเนี่ยเขาไม่รู้หรอกครับว่าเหตุผลมันจะเป็นยังไงอ่ะก็คือพอมันไม่ได้ดั่งใจนะฮะก็ร้องไห้โวยวายออกมาฮะโวยวายออกมาจนถึงขนาดที่พี่คนโตนะฮะมันเฟรดี้ก็รีบวิ่งเข้ามาหาน้องมันดูว่าเกิดอะไรขึ้นก็กลายเป็นว่าน้องร้องไห้ทำไมเนี่ยปรากฏว่าพอแม่ไม่เปิดประตูเนี่ยน้องแบบให้น้องเข้าไปหาเนี่ยก็เลยโวยวาย ตัวมาเฟรดี้นะฮะพี่คนโตก็เลยแบบว่าช่วยแบบเคาะประตูเรียกแม่แล้วก็ลองพยายามจะเปิดห้องดูแต่กลายเป็นว่าประตูห้องล็อกอยู่ พี่คนโตก็ ทำยังไงเดียเรียกก็ไม่ตื่นเปิดประตูเข้าไปก็ไม่ได้ทั้งตะโกนทั้งเคาะอยู่นานสองนานก็ทำให้คนรับใช้เนี่ยที่อยู่แถวๆนั้นนะฮะก็วิ่งเข้ามารู้สึกว่าผิดสังเกตก็เลยรีบวิ่งเข้ามามาถามเจ้าหนูคนโตกับคนเล็กว่าเกิดอะไรขึ้นเคาะประตูโวยวายเสียงดังทำไมปรากฏว่าคนรับใช้ที่มาเนี่ยก็รู้สึกว่าอ๋อไม่มีอะไรหรอกก็ตัวอเมริกาตัวคุณนายเนี่ยก็คงจะเหนื่อยแหละก็ถ้าอย่างนั้นให้น้องทั้งสองคนเนี่ยลงไปก่อนเดี๋ยวถ้าเขาตื่นแล้วเดี๋ยวคุณนะเดี๋ยวคนรับใช้คนนี้ก็จะบอกให้อเมริกาไปหาเองไม่ต้องกลัวอีกไม่นานก็ลงไปแล้ว ก็คุณนายอาจจะเหนื่อยจากการจัดเตรียมงานเนาะก็เลยจะลงไปแบบขอหลับสักนิดนึงก็อธิบายให้น้องๆเข้าใจ จนกระทั่งเวลาผ่านไปจนถึง 10 โมงเช้าแม่บ้านอีกคนหนึ่งนะฮะก็เดินขึ้นมาครับก็ไปเคาะประตูที่ห้องอเมริกาอีกรอบหนึ่งว่า เอ้ยสรุปมันมียังไงคือก็คงจะมีอะไรสอบถามเนี่ยแหละฮะแต่ว่าสรุปก็คือยังเงียบเหมือนเดิมนะครับไม่มีเสียงตอบกลับอะไรเสียงพลิกตัวหรือเสียงฝีเท้าใดๆของเธอก็ไม่มีแม่บ้านก็เลยคิดว่าเธอคงจะหลับลึกเกินไปจริงๆแต่ก็ ด้วยความที่ว่ามันมีเรื่องต้องคุยอะก็เลยลงไปข้างล่างนะฮะแล้วก็ไปยกโทรศัพท์ยกหูโทรศัพท์โทรขึ้นตรงไปที่ห้องเลยแต่ว่ากลายเป็นว่าอเมริกาเนี่ยโทรไปหลายสายแล้วซ้ำแล้วซ้ำเล่าแต่ก็ยังไม่มีการรับโทรศัพท์หรือว่าไม่มีเสียงตอบกลับอะไรทั้งนั้น ทีนี้แหละครับงานเข้าเลยก็เริ่มรู้สึกแล้วว่ามันผิดปกติแม่บ้านก็คิดได้แล้วว่าเกิดเรื่องใหญ่ขึ้นมาหรือเปล่าอาจจะเกิดอุบัติเหตุหรือเปล่าเธอก็เลยตื่นตระหนกแล้วก็รีบวิ่งไปหยิบกุญแจสำรองนะฮะแล้วก็รีบวิ่งขึ้นไปที่ห้องอเมริกาไปไขประตูเปิดออกมา ปรากฏว่า เธอเจอกับอเมริกาจริงๆแต่ว่าอเมริกาเนี่ยเธอนอนราบอยู่บนพื้นส่วนหัวของเธอเนี่ยถูกปกคลุมไปด้วยผ้าปูเตียงชนิดที่เรียกว่าชุ่มเลือดจนกลายเป็นสีแดง แล้วก็มีรอยเลือดเนี่ยสาดกระเซ็นไปทั่วพื้นห้องแล้วก็ผนังห้องเลย ทุกคนนี่ตื่นตระหนกตกใจกับเรื่องนี้มาก แล้วก็ทำให้ตัวคนรับใช้นะฮะรีบโทรไปหาสามีอย่างเปียโตซึ่งพอเปียโตรู้ข่าวนี้แหละก็รีบว่าเรียกว่ายังไงเดีย หัวใจจะวายแล้วกันว่าอย่างนั้นแล้วกันนะก็แทนที่จะได้ฉลองครบรอบแต่งงาน10ปีทั้งความรักความผูกพันอะไรต่างๆรอคอยกลับไปจากการทำงานอย่างเหน็ดเหนื่อยเพื่อจะไปฉลองอย่างเต็มที่เนี่ยก็กลายเป็นว่าพังทลายลงอย่างเป็นปริศนา ก็ทำให้พอเปียโตกลับมาถึงบ้านเนี่ยตอนแรกเข้าใจว่าเป็นอุบัติเหตุ ก็ไม่ได้คิดว่าจะต้องเสียใจขนาดนี้แต่สุดท้ายแล้วเปียโตก็ต้องพบกับความเสียใจที่ว่า อเมริกาผู้เป็นภรรยาอันเป็นที่รักเนี่ยเป็นแม่ของ ลูกๆทั้งสองก็ได้จากโลกนี้ไปเรียบร้อยแล้ว เมื่อเจ้าหน้าที่มาถึงที่เกิดเหตุนะฮะการสันนิษฐานแรกของเจ้าหน้าที่เนี่ยก็มองว่าเป็นเพียงแค่อุบัติเหตุใช่ครับฟังไม่ผิดนะฮะเป็นเพียงแค่อุบัติเหตุเพราะว่าตัวห้องนอนของอเมริกาเนี่ยไม่มีทางเข้าออกอื่นใดเลยนอกจากประตูที่ล็อกเอาไว้อยู่อย่างนั้นจนคนรับใช้ได้วิ่งไปเอากุญแจสำรองมาเปิด ทีนี้ก็กลายเป็นว่าทุกอย่างเนี่ยพอตรวจเช็คไปแล้วเนี่ย หน้าต่างก็ล็อกหนาแน่นอยู่ชั้น2อีกต่างหาก แล้วก็ จะเรียกว่ายังไงดีคือทางเนี่ยแน่นไปหมดแล้วไม่มีทางที่จะออกมาได้ง่ายๆ ก็เลยมองว่าเนี่ยมันก็เป็นอุบัติเหตุหรือไม่ก็จะเป็นคดีในห้องปิดตายเท่านั้น แต่ถ้าว่าทางสามีนะฮะก็ไม่ได้ยอมง่ายๆก็เร่งให้ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยมีการสืบสวนต่อแม้ว่าคดีนี้มองผิวเผินแล้วเนี่ยอาจจะเป็นคดีที่เรียกว่ามืดแปดด้านเลยก็ว่าได้ไม่มีเบาะแสอะไรเลยครับไม่รู้ว่าเจ้าหน้าที่จะเริ่มตรงไหนมีเพียงแค่ห้องปิดตายกับคุณนายที่นอนจมกองเลือดปริศนาอยู่กลางห้องเท่านั้นเอง แต่ว่าด้วยความสามารถของทางเจ้าหน้าที่นะฮะก็ไม่ลดละนะครับของ เรียกว่ายังไงมีการสืบสวนต่อไปเรื่อยๆนะฮะจนวันหนึ่งนะครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็ได้พบหลักฐานชิ้นหนึ่งซึ่งเป็นชิ้นสำคัญแล้วก็คาดว่าเนี่ยน่าจะเป็นอาวุธที่ฆาตกรเนี่ยได้ใช้ฆ่าชีวิตของคุณนายอบริก้า ซึ่งนั่นก็คือรองเท้าไม้ครับ รองเท้าไม้เนี่ยเป็นรองเท้าไม้ของอบริก้าเองซึ่งมันอยู่ในห้อง ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยคาดว่าฆาตกรน่าจะใช้รองเท้าไม้คู่นี้ฟาดไปที่หัวอบริก้าซ้ำๆจนเลือดสาดกระเซ็นไปทั่วห้องและนั่นก็เป็นเหตุที่ทำให้เธอเสียชีวิตลง แต่แค่นั้นยังไม่พอครับอีกหลักฐานหนึ่งที่ยืนยันได้ว่านี่ไม่ใช่อุบัติเหตุและเป็นการฆาตกรรมในห้องปิดตายก็เพราะว่าทรัพย์สินสมบัติแก้วแหวนเงินทองต่างๆที่อบริก้าเก็บเอาไว้ในห้องเนี่ยครับในห้องส่วนตัวของเธอเนาะก็ได้ถูกขโมยไปโดยเป็นมูลค่ามหาศาล ในตอนนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากปิด เขาเรียกอะไรนอกจากปิดตายทั้งบ้านทั้งแบบอารมณ์ประมาณว่าแบบ จะมีคนอื่นไปได้ยังไงถ้าไม่ใช่คนที่เข้าออกบ้านนี้แค่นั้นมันยังไม่พอครับ อีกเหตุผลหนึ่งอีกหลักฐานหนึ่งนะฮะที่มันยืนยันว่านี่ไม่ใช่อุบัติเหตุแต่เป็นการฆาตกรรมในห้องปิดตายก็เพราะว่าทรัพย์สินสมบัติแก้วแหวนเงินทองหลายๆอย่างที่อเมริกาเก็บไว้ในห้องนอนเนี่ยมันได้หายไปครับซึ่งก็ถูกขโมยไปเป็นมูลค่ามหาศาลพอสมควร ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยทางเจ้าหน้าที่ก็ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากที่จะปิดตายทั้งบ้านทั้งหลังเลยนะฮะอารมณ์ประมาณว่าจะมีคนร้ายคนอื่นไปได้ยังไงก็เลยทำการสอบสวนพนักงานแม่บ้านคนรับใช้สตาฟทุกคนที่อยู่ในวันนั้นนะฮะและคนอื่นๆที่เตรียมจัดฉลองงานวันเกิดในครบรอบด้วยเนี่ยก็ สืบสวนไปหมดเลยทุกคนแต่ก็สุดท้ายกลายเป็นว่าปรากฏว่าทุกคนที่สอบปากคำเนี่ยมีหลักฐานที่อยู่อย่างชัดเจนบอกได้อย่างไม่มีผิดสังเกตแล้วก็มีทุกคนยืนยันอย่างเต็มที่เลยครับว่าในตอนนั้นเนี่ยใครทำอะไรอยู่ตรงไหนไม่สามารถที่จะไปห้องอเมริกาได้ทันเวลาหรือว่าทุกคนก็คือแบบเรียกได้ว่ามีคู่ที่พร้อมที่จะแบบเป็นพยานยืนยันให้กันและกันเรียบร้อยแล้วคือทุกคนที่เป็นคนของครอบครัวเปียโตเนี่ยก็ทำให้คิดว่า อาจจะเป็นคนนอกก็ได้ในการก่อเหตุในครั้งนี้เพราะว่าก็มีสินค้าเขาเรียกอะไรนะแก้วแหวนเงินทองต่างๆที่หายไปด้วยเหมือนกันแต่ก็ยังมีเรื่องนึงนะครับที่น่าสงสัยซึ่งก็คือสุนัขเฝ้าบ้านที่พวกเขาเลี้ยงเอาไว้เนี่ยมันมักจะเห่าเมื่อเจอคนแปลกหน้าคือเรียกว่าเป็นสุนัขที่ถูกฝึกมาอย่างดีนะฮะ คือถ้าเป็นคนนอกที่ไม่ได้ทำงานหรือแบบว่าเข้าออกบ้านครอบครัวนี้ออกบ่อยๆเนี่ยก็จะโดนเห่าตลอดแต่ว่าวันนั้นเนี่ยครับกลับไม่มีใครได้ยินเสียงมันเห่าเลยหรือว่าทำตัวผิดปกติเลยไม่มีเลยฮะด้วยข้อมูลที่สังเกตอยู่ตรงนี้นะฮะที่มันผิดสังเกตเนี่ยก็ทำให้ตำรวจเนี่ยคิดว่าคนร้ายเนี่ยอาจจะเป็นคนที่ทำงานอยู่ที่นี่อยู่แล้วหรือใช้คำว่าเคยทำงานอยู่ที่นี่ซึ่งมันก็จะไม่แปลกนะครับเพราะว่าพอสุนัขชินกับคนคนนั้นก็จะไม่ได้เห่าอะไรไปแล้ว หมาก็แยกไม่ออกเนาะว่าคนเนี้ยทำงานอยู่คนนี้ เคยทำงาน อาจจะลาออกไปแล้วอะไรเงี้ยก็แยกไม่ออกแต่ก็ยังเป็นเรื่องยากครับเพราะว่าอีกเรื่องนึงคือห้องอเมริกาเนี่ยมีคนเข้าออกมากมายเป็นวันสำคัญนะคะที่คน ทุกคนวุ่นวายกันอยู่แล้วก็มีความพลุกพล่าน ไม่มีใครสังเกตเห็นแน่ๆครับว่าใครเป็นใครแถมหลักฐานรอยนิ้วมือต่างๆที่ควรจะเป็นหลักฐานสำคัญเนี่ยก็ดันไม่แบบเละไม่เป็นท่าเพราะว่าคนจำนวนมากมีรอยนิ้วมือจำนวนมากในวันนั้นมันมีเยอะเกินไปคนส่วนใหญ่ก็เป็นพนักงานเป็นแม่บ้านเป็นคนรับใช้ต่างๆเต็มไปหมดนอกจากนั้นนะฮะแม่บ้านที่คอยทำความสะอาดเช็ดถูให้แบบดูแลทำความสะอาดในแต่ละวันเนี่ยก็ได้เข้ามาทำความสะอาดทำให้รอยนิ้วมือบางส่วนในที่เกิดเหตุเนี่ยถูกลบออกไป ทางด้านเจ้าหน้าที่นะฮะก็กลับมาถึงทางตันอีกครั้งนะฮะก็เลยเลือกที่จะทำการตรวจสอบชันสูตรพลิกศพอีกสักครั้งหนึ่งผลปรากฏว่าอาเบริกาเนี่ยไม่ได้เสียชีวิตจากการถูกฟาดที่ศีรษะแต่อย่างใดแต่ว่าการเสียชีวิตของอาเบริกาเนี่ยมาจากการที่ขาดลมหายใจจากการที่ถูกบีบรัดคอนั่นเองซึ่งส่วนสำคัญนะฮะก็คือฆาตกรที่ทำการบีบคออาเบริกาเนี่ยได้ใช้นิ้วนะฮะบีบกดจุดสำคัญอย่างเส้นเลือดใหญ่บริเวณลำคอซึ่งทำให้หมดสติได้ง่ายและรวดเร็วนะฮะ ซึ่งต้องบอกว่าวิธีการนี้นะครับเป็นวิธีการที่รู้จักกันดีอยู่แล้วสำหรับคนที่เรียนทักษะการป้องกันตัวการต่อสู้แต่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายที่คนปกติจะทำได้ต้องมีการ เชี่ยวชาญอย่างพอสมควรคือเรียกว่ายังไงดีคือถ้าเวลาเราบีบคอเราก็จะรู้สึกเหมือนกับแบบว่าเราก็บีบไปอย่างนี้ใช่ไหมฮะแล้วก็กดไปเรื่อยๆแต่ว่าความจริงแล้วเนี่ยถ้าสมมุติจะทำให้เสียชีวิตเนี่ยอันนี้ไม่ได้มา สอนเพราะว่าตัวเองทำเป็นหรืออะไรนะแต่ว่าลองนึกภาพตามเฉยๆว่าโอเคใช้นิ้วเนี่ยในการกดที่หลอดเลือดที่เป็นหลอดเลือดในการเลี้ยงแบบเขาเรียกอะไรเป็นหลอดเลือดใหญ่เนาะเส้นเลือดใหญ่ ตรงลำคอซึ่งทำให้เลือดไม่เดินเข้าไปแล้วก็ทำให้เสียชีวิตทำให้หายใจไม่ออกด้วยเสียชีวิตได้อย่าง รวดเร็ว ซึ่งนั่นแหละฮะก็เป็นการสโคปของเจ้าหน้าที่ทำให้รู้สึกว่าโอเคคนที่น่าสงสัยเนี่ยจะต้องเป็นคนที่มี ความรู้ความเชี่ยวชาญในด้านศิลปะการป้องกันตัวพอสมควรนะฮะ แต่ว่าก็ยังถึงทางตันอยู่ดีเพราะครับเรื่องรอยนิ้วมือเนี่ยมัน หาได้ยากจริงๆในสมัยนั้นเพราะว่านั่นก็คือปี1991เองเนาะ มีการตรวจสอบลายนิ้วมือกับ DNA แล้วล่ะแต่ว่าก็ไม่ได้มีเยอะอะไรขนาดนั้น แต่นั่นแหละครับคดีใหญ่คดีดังของมหาเศรษฐีก็จะจบลงแบบนี้ก็คงจะเสียหน้าการทำงานของเจ้าหน้าที่น่าดู และหลังจากพยายามที่จะสืบค้นประวัติการจ้างงานของครอบครัวนี้นะฮะมานานแสนนานเนี่ยก็กลายเป็นว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ได้พบกับผู้ต้องสงสัยที่มีความเป็นไปได้มาก ถึง2คนนะฮะ คนแรกเนี่ยผมขอพูดถึงคนนี้ก่อนละกันคนนี้เป็น เขาชื่อโรเบโต ลาโคโนนะฮะคนนี้เป็นลูกชายของอดีตคนงานนะครับในที่อยู่ในบ้านนี่แหละเป็นลูกชายคือถามว่าทำไมหมาถึงไม่เห่าก็เพราะว่าตัวลูกชายคนนี้ก็เคยมาที่บ้านหลังนี้กับคุณพ่อที่เป็นอดีตคนงานตอนช่วงที่แบบมาคือเหมือนอารมณ์ประมาณแบบคุณพ่อมาแล้วก็พาลูกห้อยตามมาด้วยมาช่วยทำงานบ้างบางที คนนี้น่าสงสัยเพราะว่าคนคนนี้ครับเขามีประวัติอาชญากรรมในเรื่องมีทั้งประวัติอาชญากรรมแล้วก็ประวัติของยาเสพติดนะครับ ตัวโรเบโตเนี่ยก็อายุไม่เยอะเท่าไหร่ แล้วก็มีอีกคนนึงครับคนที่2ที่น่าสงสัยก็คือ Manuel Winston นะครับคนนี้เนี่ยอายุ22ปีเขาเคยทำงานเป็น ลูกจ้างบ้านนี้มาก่อนแต่ว่ากลับถูกไล่ออกครับเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยตัวมานูเอลเนี่ยเคยขอยืมเงินจากคุณนายอย่างอเมริกาไปแต่ก็ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำจริงๆนะครับแต่ว่าด้วยความที่ว่าคุณนายมีเงินเหลือๆก็ไม่รู้สึกว่าการที่ลูกจ้างยืมจะเสียหายอะไรแต่กลายเป็นว่ามันเสียหายจริงๆเนี่ยครับเพราะว่าตัวของ มานูเอลเนี่ย ไม่หนีไม่มีไม่จ่าย ก็ไม่ยอมให้หักเงินเดือนซะด้วยก็เลยกลายเป็นว่าเป็นเหตุที่ทำให้อเมริกาไม่พอใจแล้วก็ไล่เขาออกจากงาน แต่หลังจากนั้นไม่นานครับก็มีหลายๆคนที่ทำงานในบ้านนี้ทั้งแม่บ้านทั้งคนรับใช้เนี่ยต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยครับว่าได้ยินมานูเอลเนี่ยบ่นพึมพำอยู่ตลอดด่าทอแล้วก็ขู่ว่าจะกลับมาจัดการอเมริกาให้สมกับที่เขาไล่ออกจากงาน แถมตัวมานูเอลเนี่ยก็ยังไปโดยที่แบบไม่ได้คืนกุญแจสำรองของบ้านอีกต่างหากหลังจากที่พอจะรู้ว่าตัวคนร้ายคือใครเนี่ยทางตำรวจเนี่ยก็เริ่มสืบกันต่อจนคิดว่าคนที่น่าสงสัยที่สุดเนี่ยน่าจะเป็นมานูเอลเพราะว่ามีเหตุจูงใจที่ชัดเจนพอสมควร แต่ก็สืบไปจนสุดท้ายกลายเป็นว่าไม่มีหลักฐานพอที่จะไปจับกุมตัวมานูเอลอยู่ดีก็เลยจำใจที่จะต้องปล่อยตัวมานูเอลไป ตำรวจเนี่ยก็ต้องสืบต่อไปแหละครับแต่ว่าก็เหมือนกับทุกๆคดีครับสืบไปสักพักหนึ่งเรื่องก็เงียบแล้วก็กลายเป็นคดีที่ปิดไม่ลงกลายเป็น cold case ไปซะงั้นแต่ว่าหลังจากนั้นนานนานพอสมควรเลย20ปีได้อะฮะประมาณ10กว่าปีเกือบๆ20ปีหลังจากที่เหตุการณ์เนี้ยผ่านไปนานมากๆผู้เป็นสามีเนี่ยเป็นสามีที่ดีมากเลยนะครับเขาก็ไม่ยอมลดละในการที่จะทวงคืนความยุติธรรม ให้กับภรรยาของตนเอง ก็ได้ทำการพยายามแบบร้องเรียนกับบรรดาอัยการหลายๆครั้งซึ่งตัว สามีเนี่ยฮะก็ได้ร้องเรียนจนสุดท้ายเนี่ยก็ได้ติดต่อกับอัยการคนใหม่ได้ในที่สุด ซึ่งอัยการคนนี้ก็มีความสนใจกับคดีนี้ แล้วก็พร้อมที่จะขุดคดีนี้กลับขึ้นมาทำใหม่อีกครั้ง ซึ่งปีนี้ก็คือปี 2011 ผ่านมา 20 ปีนะจากปี 1991 นะฮะ ซึ่งในตอนนั้นเองเนี่ยครับก็มีโลกเนี่ยก็มีเทคโนโลยีที่เรียกว่าการตรวจหา DNA ที่ใช้อย่างคล่องแล้วก็เชี่ยวชาญกันเรียบร้อยแล้ว ก็ตอนนั้นเองก็เลยกลายเป็นว่าทางเปียโตแล้วก็ทางอัยการเนี่ยก็เข้าไปสืบคดี จนมั่นใจแล้วว่า ต้องหาตัวคนร้ายเนี่ยเจออย่างแน่นอน ไม่ช้าครับทางอัยการเนี่ยก็ได้ลองดูจากผ้าปูเตียงนะครับที่เป็นผ้าที่คลุมหัวอัลเบริก้าอยู่ ที่มีเลือดอยู่เต็มไปหมดเนี่ยฮะเอามาตรวจสอบ DNA คราบเลือดอีกครั้งหนึ่งผลกลายเป็นว่าคราบเลือดเหล่านั้นเนี่ยไม่ได้มีแค่เลือดของอัลเบริก้าเพียงคนเดียวนะครับแต่มันกลับมีเลือดของอีกคนหนึ่งที่น่าสงสัยอยู่ คิดว่าคนคนนั้นคือใครครับ ติ๊กตอกติ๊กตอก อ่ะสรุปแล้วเฉลยเลยแล้วกันคราบเลือดที่เหลืออยู่ของคนคนนั้นเนี่ยก็คือเลือดของ Manuel Winston นะครับมีปะปนอยู่กับเลือดของอัลเบริก้าที่อยู่ในผ้าปูเตียงที่ถูกคลุมหัวอัลเบริก้าอยู่นั่นเองซึ่งถือได้ว่าเป็นหลักฐานสำคัญที่จะทำให้มานูเอลเนี่ยดิ้นไม่หลุดได้อย่างแน่นอนนะฮะก็คือมัดตัวคนร้ายเลยเนี่ยทีเดียวทำให้อัยการเนี่ยเรียกตัวมานูเอลมาพบเพื่อพิจารณาคดีอีกครั้งแต่ครั้งนี้นะครับมานูเอลเนี่ยไม่ได้มาด้วยตัวคนเดียวนะครับมาพร้อมกับทนายของมานูเอลเลยแล้วก็ยอมรับสารภาพอย่าง รวดเร็วนะครับว่าโอเคยอมจำนนต่อหลักฐานทาง DNA แล้วเขาก็สารภาพเลยนะครับว่าเขาเป็นคนสังหารอเมริกาอย่างเลือดเย็นด้วยเหตุผลที่ว่าเขาโกรธแค้นที่เธอไล่ตัวมานูเอลออกจากงานนั่นเอง เขาเล่านะฮะตัวมานูเอลเนี่ยเล่าว่าเขาเนี่ยก่อคดีด้วยการใช้รองเท้าไม้คู่นั้นแหละฮะที่เจอแล้วคิดว่าเป็นอาวุธในการสังหารอเมริกาในตอนแรก ตัวมานูเอลเนี่ยใช้รองเท้าไม้เนี่ยฟาดไปที่ส่วนหัวของอเมริกาก่อนที่พอเธอล้มลงเนี่ยตัวมานูเอลก็ลงไปบีบคออย่างบรรจง จนอเมริกาเสียชีวิตแล้วก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วก็เลยขโมยทรัพย์สินมีค่าเท่าที่จะทำได้แล้วก็ปีนหนีออกไปจากหลังคา ทำไมถึงมีออกจากหลังคาได้ก็แน่นอนครับว่าตัวมานูเอลเนี่ยถ้าหากเป็นคนธรรมดาเนี่ยก็คงจะไม่รู้หรอกครับว่าการในห้องของอเมริกาจะมีที่หลบหนีอย่างทางหลังคาด้วยซึ่ง เหตุผลที่ตัวมานูเอลรู้เนี่ยฮะเป็นเพราะว่าตัวมานูเอลเนี่ยเคยทำงานอยู่ที่นี่แล้วเขาก็เคยเป็นช่างที่ซ่อมดูแลห้องของอเมริกาอยู่บ่อยครั้งนั่นก็เลยทำให้เขารู้เส้นทางหลบหนีเป็นอย่างดีนะครับแม้แต่เจ้าหน้าที่ตำรวจเองเนี่ยก็ยังคาดไม่ถึงแล้วก็พลาดในส่วนของหลังคาไป หลังจากที่ตัวคนร้ายอย่างมานูเอลเนี่ยยอมสารภาพออกมานะครับเขาก็ได้ขอโทษต่อครอบครัวอเมริกาผ่านสื่อต่างๆซึ่งเหตุการณ์ครั้งนี้นะฮะทำให้เขาเนี่ยต้องรับโทษจำคุก16ปีนะครับ ฟังไม่ผิดนะครับ16ปีในส่วนของตัวมานูเอลก็อาจจะรู้สึกว่ามันเยอะนะฮะแต่ว่าในส่วนของครอบครัวเนี่ยก็รู้สึกว่าไอ้สิ่งที่เขาพยายามร้องเรียกมาเนี่ย20ปีเนี่ย ไม่ได้เป็นผลที่เขาต้องการเลย คือแทนที่จะแบบว่า เหมือนมันไม่ยุติธรรมกับทางภรรยาของเขาเลยนะครับที่เสียชีวิตไป 16 ปีเองกับการฆ่าชีวิตสังหารชีวิตอย่างเลือดเย็น แถมได้เงินไปอีกต่างหาก แน่นอนนะครับว่าทางเปียโตแล้วก็ที่เป็นสามีแล้วก็เป็นพ่อของลูกๆเนี่ยไม่พอใจอย่างแน่นอน เพราะมันเทียบไม่ได้เลยครับที่ต้องมาสูญเสียกับภรรยาเป็นที่รักไป แต่สุดท้ายแล้วนะครับโทษจำคุก 16 ปีเนี่ยที่มานูเอลต้องรับไปเนี่ยก็เหลือเพียง 10 ปีเท่านั้น เพราะว่ามานูเอลเป็นนักโทษชั้นดีนะครับมีประพฤติตัวดีอยู่ในเรือนจำทำให้มานูเอลถูกปล่อยตัวออกมาใช้ชีวิตอิสระในสังคมไร้ความผิดอีกครั้งในปี 2021 ที่ผ่านมานะครับ จบไปแล้วนะครับกับเรื่องราวนะครับของคดีฆาตกรรมในห้องปิดตายที่เรียกว่าโด่งดังมากๆในประเทศอิตาลีนะฮะแต่ก็เป็นคดีฆาตกรรมที่อาจจะดูไม่ได้มีทริคอะไรมากๆเหมือนในหนังเนาะคือถ้าดูยิ่งดูในโคนันในหนังในอะไรพวกเนี้ยโอ้โหใช้เชือกเล่นเส้นด้ายขึ้นมาทำให้ประตูล็อกได้อะไรมากๆเต็มไปหมดเลยแต่ว่า ก็ไม่รู้เนาะว่าจริงๆแล้วจะมีคดีฆาตกรรมที่ใช้ในห้องปิดตายโดยใช้วิธีพวกนั้นหรือเปล่า เดี๋ยวยังไงจะไปลองหามาดูเนาะเผื่อว่าถ้ามันมีเนี่ยก็จะเอามาเล่าให้ฟังแต่ว่าอย่างคดีนี้เนี่ยก็ไม่ได้มีเทคนิคทริคอะไรมาก็แค่หนีออกทางหลังคาหนีออกทางฝ้าที่แบบว่าเปิดได้แล้วก็รู้อยู่แล้วว่าตรงนี้มันมีก็เลยเปิดแล้วก็ออกไปทางหลังคาแค่นั้นเองส่วนที่หมาที่สุนัขที่เลี้ยงไว้ไม่เห่าก็เพราะว่าแยกไม่ออกว่าคนนี้ไม่ใช่คนในบ้านอีกต่อไปไม่ใช่คนคือมันต้องกลายเป็นคนแปลกหน้าแล้วเท่านั้นแหละประมาณนั้นเองครับ สนุกไหมฮะเรื่องนี้ถ้าสมมุติว่าสนุกนะฮะอย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe ไว้ให้หน่อยนะครับแล้วเดี๋ยวคราวหน้าเราจะมาพบกันใหม่ใน Murder They Are นะครับ อ๋อเกือบลืมไปถ้าสมมุติว่าใครมีเรื่องราวที่อยากฟังหรือว่าอยากฟังเรื่องราวแบบไหนเนี่ยสามารถคอมเมนต์บอกเราไว้ได้เลยนะครับตอนนี้ก็จะพยายามขยันทำคลิปให้บ่อยขึ้นนะครับกับไมค์ที่เราได้รับการสนับสนุนมาจากทุกๆคนที่เข้ามาดูเรานะครับก็ขอบคุณมากจริงๆนะครับจะพยายามทำ คดีเล่าคดีให้ฟังอีกบ่อยๆนะครับ อย่าลืมฟังให้ครบทุก EP ถ้าคุณเป็นคนที่ชื่นชอบและหลงไหลในเรื่องเล่าปริศนาทฤษฎีต่างๆจากเหตุฆาตกรรมสุดพิศวงรวมเรื่องลึกลับที่อาจจะทำให้ค่ำคืนนี้ของคุณเปลี่ยนไปตลอดกาลกับ Murder They Are สืบเสาะหาฆาตกร นอกเหนือสิ่งอื่นใดเพื่อสานต่อความรักความโหยหาในคดีฆาตกรรมผมมันฟอยขอฝากเพื่อนๆ Subscribe Follow ช่องนี้เอาไว้หน่อยนะครับและเราจะกลับมาพบกันใหม่ในวันจันทร์หน้ากับ Monday Mystery Club สำหรับวันนี้ May the Mystery be with you สวัสดีครับ